คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เป็นรายการที่อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีภาระทางการเงิน ควรดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ปลไม่ควรดูรายการนี้เพียงคนเดียว ควรชวนทั้งบ้านมาดูด้วยกันนะจ๊ะ
หากไม่อยากพลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องผู้พันก๊อฟอย่าลืมกดติดตามและกดเลือกทั้งหมดให้ช่องของผมด้วยนะครับ โอเคครับต้นครับก็ อันดับแรกเลยนะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านก่อนแล้วกันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของผู้พันก๊อฟนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยแล้วกันนะจ๊ะ โอเควันนี้เรามาอยู่กับ ช่วงเวลาของ Lucky Time นะครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเกมของอาแปะ Caishen wins นั่นเองนะจ๊ะ ซึ่ง ในกลุ่มนะครับก็แจ้งมานะครับว่า มีเกมนะครับดังต่อไปนี้นะจ๊ะเดี๋ยวบอลก่อนนะครับ กลุ่มของ U Play นะครับมันจะมีทั้งหมด2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเต็ม 2,000 ไปแล้วนะครับแล้วก็ กลุ่มใหม่จะมีสมาชิกตอนนี้ที่306ท่านแล้วนะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เกมที่แจ้งมานะครับเป็นของ Joker 4 เกม PP 2 เกมแล้วก็ PG อีก4 เกมนะครับซึ่งมีเกมแปะ Caishen wins นี่แหละครับก็ เมื่อวานไม่ได้มาลงคลิปนู่นครับไม่ได้เล่นเลยนะจ๊ะเพราะไปธุระอยู่นะครับก็วันนี้มา ดวลเดือดกับแปะดีกว่านะครับซึ่ง เป็นทีเด็ดของเราด้วยนะครับเกมแปะ Caishen wins นะครับ ก็อย่าลืมนะ เดี๋ยวไปดูรีวิวกันนิดนึงครับนี่ครับเพื่อนๆรีวิวเข้ามานะครับคือมีทั้งแตกและไม่แตกนะครับ คนที่เล่นแล้วไม่ได้นะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์บอกกันในนี้นะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆหรือว่ามีบรรดาเซียนๆต่างๆนะครับเข้ามา คอยชี้แนะชี้บอกนะครับนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยครับกับเกมอาแปะ Caishen wins นะครับ ทุนที่เรามาใช้นะครับก็ 1,000 บาทนะครับ เป็นตัวเลขที่ถือว่าไม่สูงมากนะครับซึ่งสำหรับเกมอาแปะนะครับ มันมีหลายขั้นตอนนะครับในการที่เราจะเข้าไปลุ้น feature ต่างๆนะครับเช่นกว่าจะได้รอบหมุนของรอบ free spin นะครับเราต้องผ่านอะไรบ้างทุกครับ อันดับแรกเลยครับเราต้องลุ้นว่าจะ scatter จะออกมากี่ตัวก่อนนะครับต้อง4ตัวขึ้นไปนะครับสำหรับคนที่ bet เองอ่ะต้องลุ้น4ตัวนะครับแต่สำหรับคนที่ซื้อ มันจะมา4ตัวแบบนี้ครับเห็นไหม นะจ๊ะนี่3แล้วนะครับ คืออย่างน้อยก็คือ4ตัวนะครับก็ free spin หลังจากที่โอ้โหนี่เราได้5ตัวว่ะ หลังจากที่เข้าแบบนี้แล้วนะครับก็เราต้องมาลุ้นวงล้อนี้กันต่อนะครับ ซึ่งไอเนี้ยเป็นปัญหาสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับแล้วก็สำหรับตัวผมด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะทุกคนนะครับ ตัวผมเองก็มีปัญหาสำหรับการหมุนวงล้อเหมือนกันนะครับ ก็มีตกดำอยู่แล้วนะครับซึ่ง วงล้อนะครับมันไม่มีสูตรที่แน่นอนตายตัวทุกครับว่าเราหมุนแล้วเราจะไม่ตกดำนะจ๊ะ วันนี้ ก็เปิดหัวหลังจากที่ช่องนี้นะครับสามารถเอากลับมาใช้ได้อย่างปกตินะครับ ก็มาเล่นเกมแปะครับคือที่โดนเตือนก็เตือนเกมอาแปะนี่ลุงครับแต่ว่าก็ทำไงได้นะลัคกี้ไทม์แจ้งมาอย่างนี้นะครับ ไปดีครับ20ไปก่อนเพื่อน20ไปก่อนนะจ๊ะ ตัวบน หมุน20เลยไหมเอา20เลยดีกว่านะครับแล้วก็สูตรเด็ดเคล็ดลับของเกมอาแปะเลยนะครับในเมื่อทุกอย่างมันยากไปซะหมดนะครับ ถ้าเรามีโอกาสนะครับที่จะหมุนเข้าไปยัง การลุ้นรางวัลจากการซื้อวิตามินนะครับเหมือนแบบนี้นะครับ นี่โอ้20 คูณ 20นะครับของผม นะครับก็ให้ได้แล้วเลิกนะครับ นะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับอันนี้คือเทคนิคและวิธีการที่ คือมันไม่ใช่เทคนิคอะไรหรอกครับแค่คุณตัดใจให้ได้จากการที่ต้องเลิกนะครับเพราะว่าเกมอาแปะมันเป็นเกมหนึ่งที่มีภาพสวยนะครับรูปเกมลักษณะของเกมเป็นเกมที่ดึงดูดมากทุกครับสามารถทำให้เราหลงเข้าไปได้เลยนะครับคือถ้าเป็นผู้หญิงก็คือนางสาวไทยว่านั้นเถอะ <laughs> นะ ก็ ฝากไว้แล้วกันนะครับว่าได้แล้วสมควรที่จะเลิกนะครับไม่สมควรที่จะต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับกำไร1เท่า2เท่าก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในกลุ่ม Lucky Time ของเรานะครับกลุ่ม Lucky Time มันก็จะมี วันหนึ่งแจ้ง10โมงเที่ยงบ่าย3นะครับรอบ5โมงแล้วก็รอบ1 3ทุ่มนะจ๊ะ ซึ่งถือว่าหลายรอบนะครับวันหนึ่ง5รอบรอบละ500ก็เยอะแล้วนะเพื่อนๆนะจ๊ะ อันนี้เป็น เทคนิคง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆเลยครับอย่าพูดว่าเทคนิคแต่นะต้องบอกว่าเป็น สูตรเด็ดเลยนะครับสูตรเด็ดไม่มีสูตรไหนดีเท่าสูตรนี้อีกแล้วนะครับนั่นก็คือเล่นได้แล้วเลิกนะจ๊ะ ซึ่งในกลุ่มผมก็เตือนกันบ่อยๆนะครับว่าใครได้แล้วก็ขอให้เลิกนะครับ เอาดิ เราพักไปสักครู่หนึ่งก็ได้นะครับแล้วเราค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่สมควรที่จะเล่นย้ำๆเกมเดิมตลอดเวลานะจ๊ะ พยายามปรับเปลี่ยนสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเกมไปเรื่อยๆนะจ๊ะตอนนี้เกมใหม่มาเยอะแยะเลยนะครับทั้งค่ายโจ๊กเกอร์นะครับค่ายพีพีค่ายเพลกเมติกและก็ค่ายอื่นๆอีกมากมายนะครับทุกครับ ในยูเพลย์นะครับมีเกมเยอะมากทุกคนครับ ตอนนี้มา 2,000 แล้วครับกำไรมา 1,000 แล้วแน่นอนทุกครับ เฮ้ยนี่เปิดเดียวเลยนะ เอาดิลุ้นอีก9หมุนครับ ซื้อฟิตามินที่400นะจ๊ะ เฮ้ยประทัดตรงนี้656 บาทครับ ลูก10ลูกเอต่อเนื่องอีก80 บาทเพื่อน ลูกคิวต่อเนื่องกันไปอีกโอ้ย576 บาทครับ ลูกเอลูกเคลูกซองแดงอีก160มีชิงเจ้าวงเก็บปลาอีก352 บาทนะครับประทัดต่อเนื่องอีก192 บาทครับโอ้โห ช่องแรกไปเป็นลูกเจว่ะ ได้มาอีก 2,016 บาทเพื่อนๆครับ แตก พี่น้องแตกนะครับ ทุน 1,000 เพื่อนตอนนี้ไป 4,137 บาทไปแล้วนะจ๊ะ เอาดิโอ้ยมีวายมันคำนวณไม่ถึงว่ะ <laughs> มาลูกเจลูกเคอีก40 บาทเพื่อน อีก3หมุนครับ หมุนนี้ลูกเจมาอีกแล้ว48 บาทครับ อีก2หมุนครับ ปั๊บหมุนสุดท้ายเพื่อน ปาทัดมายังไงเพื่อนอีก80ครับ โอ้โหโอเคโอเคนะครับทุกท่านครับโอ้โหแบบนี้เราไม่ต่อดีกว่าทุกท่านครับนี่เลยครับนี่คือวิธีการเดียวนะครับที่จะทำให้คุณมีกำไรเพื่อนๆครับได้แล้วเลิกนะจ๊ะ โอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง ที่หายไปช่องนี้ของผมนะครับช่องกัปตันก๊อฟ V3 นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้เยอะๆด้วยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับสวัสดีครับ